สวัสดีครับ ก็เซียนทดหาอยู่หากินนะ ช่วงนี้ มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป อัดคลิปลงปานใดนะครับ เพราะว่าเดินเรื่องไปอิสราเอลครับ ตอนนี้ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหาอยู่หากินอยู่นำบ้านนะ เพราะว่าจะได้ไปอิสราเอลแล้ว ตอนนี้ผมก็มาพักอยู่โรงแรมนะ ไปอิสราเอลรอบนี้ก็สิไปโดนอยู่ครับ เพราะว่ามัน จั่งใดล่ะ ผมก็กลับไปพักช่วงสงครามเนาะ เพราะว่าผมก็ไปได้ปีหนึ่งแล้ว ผมก็มีสงคราม ผมก็เลยกลับไปพัก กลับมาได้ 4 เดือนนี่แหละครับ ก็มื้อนี้ก็ขึ้นมาใหม่ครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่ห้องพักนะครับ รอท่าบินมื้ออื่นเช้า ประมาณตี 4 นะครับ นี่กระเป๋าผมก็เอากระเป๋ามาพร้อม ก็สิได้ไปเฮ็ดคลิปอยู่อิสราเอลพู้นนะครับ รอบนี้ ติดตามผมด้วยครับ ผมจะได้ไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล เฮ็ดงานหยังแหน่ก็บ่รู้เลย ก็ท่าเบิ่งเอาครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็นอนอยู่โรงแรมก่อนครับ สิพาออกไปเบิ่งโรงแรมจักรอบๆ เบิ่งครับ มันเป็นจั่งใด มันงามบ่ อยู่ดอนเมืองครับตอนนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> อัดคลิปช่วงใด มาบอกให้ทุกคนเบิ่งนะครับ ไปครับ พาไป นี่นะครับ นี่โรงแรม มันก็สิงามแหน่หน่อยหนึ่ง เป็นโรงแรม โรงแรมที่ผมมาพักนะครับนี่ พักรอ อ้ายเพิ่นก็ท่าไปครับนี่ รอเช็ค
เอ้า คนที่แปด
รับเอกสาร ท่าบินมื้ออื่นเช้านะครับ
สแกนแล้วบ่
ยังครับ กำลังจะสแกน
เอ้า สแกน คนที่แปดนี่ใบ